มาดึกดึก ดึกดึกๆทำอะไร มีโค้กทำอะไรล่ะ ส้มตำเนาะ ส้มตำส้มตำ ตำพริกตำกระเทียม ตำ ตำไทยใส่ปลาร้า นี่ใส่ถั่วเข้าไป ปรุงรส น้ำเชื่อม อุ้ยบิสมิลลาห์หวานไปไหมเนี่ย อู้ น้ำปลานิดนึงเนาะ บิสมิลลาห์ พอแล้ว เพราะว่า อยากใส่พารา พอแล้ว อันนี้อะไรอะ มะเขือเทศ มะนาวฉันไปไหนเนี่ย เดี๋ยวไปหามะนาวก่อน เจอแล้วมะนาว บิสมิลลาห์บีบเข้าไป กดเอา บิสมิลลาห์ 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 ยาละยาละ รสชาติเป็นไงเนี่ย ชิมก่อน อืม เป็นไงวะ ไม่รู้บอกไม่ถูก โอเค นี่ใส่ผงชูรสหน่อย เขาบอกว่าใส่เยอะมันจะแซ่บ ใส่เยอะแซ่บเยอะเขาว่างั้น มะละกอ นี่ดึกมากแล้วนะที่เนี่ย ก็เที่ยงคืนครึ่งละ ความอยากเนาะส้มตำ ความอยากก็ไม่ค่อยรอใคร เพราะว่าไม่อยากรอให้ถึงพรุ่งนี้เพราะว่า มันอยากไงเรื่องของเรื่อง พูดวนไปไหมเนี่ย <laughs> วนไปวนมาวนไปวนมา พอจบเทใส่จานเอก่อนเทใส่จาน ชิมกันได้ไหมบิสมิลลาห์ อืมโอเค นี่ มาจ้ะนี่ส้มตำ ทอดมันกุ้งไก่ ไก่ทอดเขาสั่งกันมามาถึงบ้านเขาสั่งกันมาก็เลยเดี๋ยวจะกินอันนี้ด้วย มาสิ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ หรือกินแล้วถ้ามีความอยากก็มาต่อจ้ะ <laughs> เอ มาแซ่บๆบิสมิลลาห์ ส้มตำไทยใส่ปลาร้า แซ่บหลาย อันนี้ชอบ ชอบก็เลยต้องไปซื้อมาอีก เมื่อวานกินที่ร้านวันนี้สั่งกลับบ้าน อืม แซ่บหลายนะชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวทำ อืม ไก่เจ้าดัง <coughs> อืม แซ่บ โอ้ยไม่ไหว ร้อน ใครหิวมากินด้วยกันไปละ